ว้าใต้ที่ติดไทยและกำลังเป็นปัญหาตอนนี้มันมีความที่ทุกคนกังวลใจเพราะอะไรเพราะว้าใต้เนี่ยเป็นคนมาตั้งแทนพื้นที่ขุนสาเจ้าของราชายาเสพติดฉะนั้นเราจะเจอสองเด้งเรื่องปัญหาหลักเขตแดนและที่สำคัญที่สุดเรื่องยาเสพติดอย่าไปนึกว่าเฮ้ยมีปัญหาเฉพาะกับว้า ตรงนี้เราต้องมองเลยเพราะว่าเราจะถูกมหาอำนาจมาป้ายสีเราได้ว่าเอ้ยคุณปล่อยให้กองกำลังข้ามชาติซึ่งจีนสนับสนุน แถมมาค้ายาเสพติดอีกนะแล้วก็มาอยู่แสดงว่าไทยสนับสนุนใช่หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ รัฐบาลไทยต้องแสดงบทบาทให้ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามหาอำนาจที่อยู่ข้างหลังจะมองไงฉะนั้นเราก็ต้องแสดงออกว่าเฮ้ยเราไม่ได้สนับสนุนต้องชี้เห็นว่าเรายืนอยู่ตรงกลางให้ได้ต้องยอมรับเลยจากภูมิรัฐศาสตร์ใน geopolitics ของโลกเนี่ยส่งผลกระทบถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความพร้อมในทั้งมิติความมั่นคงการต่างประเทศเศรษฐกิจนะเหนื่อยเลยเพราะมันสัมพันธ์กันหมด
เอ่อขอขยับมาที่เรื่อง เพื่อนบ้านนิดนึงฮะ
ได้ครับ
สถานการณ์ ต่างๆในสมมติถามจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันน่าห่วงขนาดไหนฮะ
ครับ น่าห่วงมากนะครับสถานการณ์โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเมียนมานะครับแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นปัญหาภายในเราแต่ของประเทศเมียนมาตอนนี้ที่กำลังพี่น้องประชาชนจับตาคือเรื่องกรณีว้าใต้ที่ติดกับไทยแล้วก็บอกว่าลุกล้ำเข้ามาในดินแดนฐานปฏิบัติการตรงนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเป็นเรื่องที่ถ้าประเทศไทยวางบทบาทไม่ดีเนี่ยนะเราจะเหนื่อยเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆมองถ้ามองระดับพื้นที่เฮ้ยเหมือนทหารกองทัพภาคที่สามเผชิญหน้ากับว้าแต่จริงๆเรื่องใหญ่มันไม่ใช่เพราะข้างหลังนี่จริงๆแล้วเนี่ยในประเทศเมียนมาสงครามภายในที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นมหาอำนาจอยู่ข้างหลัง คือพวกกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยที่เป็นปรปักษ์กับรัฐบาลมินอ่องหล่ายรัฐบาลทหารเนี่ย ถูกมองว่าฝ่ายตะวันตกสนับสนุน แล้วก็รัฐบาลเมียนมาแต่แรกเหมือนเอ๊ะจีนก็จะไม่สนับสนุนแล้วก็สนับสนุนและรัฐฉานที่เป็นพื้นที่ที่สหว้าเนี่ยมีว้าเหนือว้าใต้ว้าใต้ติดไทยว้าใต้ที่ติดไทยและกำลังเป็นปัญหาตอนนี้มันมีความที่ทุกคนกังวลใจเพราะอะไรเพราะว้าใต้เนี่ยเป็นคนมาตั้งแทนพื้นที่ขุนสาเจ้าของราชายาเสพติดซึ่งถอยออกไปแล้วว้าใต้มาอยู่แล้วว้าตรงนี้มาอยู่เนี่ยว้าแดงใต้มาอยู่เนี่ย ก็กลายเป็นว่ารายได้อะไรออกมาทุกคนก็เชื่อว่าได้มาจากยาเสพติด ฉะนั้นเราจะเจอสองเด้งเรื่องปัญหาหลักเขตแดนและที่สำคัญที่สุดเรื่องยาเสพติดซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับว้าเหนือติดจีนจริงแต่จีนหลับหูหลับตาบอกว่าเอ้ยจะผลิตยาเสพติดหรือไม่ไม่รู้แต่อย่าให้หลุดเข้าไปในประเทศจีนนะมีความเด็ดขาดเพราะจีนก็กุมสภาพและกองกำลังว้านี่เราต้องยอมรับมีความแข็งแกร่งในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ได้จากจีนแบบเบ็ดเสร็จฉะนั้นตรงนี้ รัฐบาลไทยต้องแสดงบทบาทให้ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามหาอำนาจที่อยู่ข้างหลังจะมองไงคือตอนนี้ถ้าฝ่ายตะวันตกมองว่าเอ้ย ว้าไม่ใช่ประเทศนะเป็นกองกำลังติดอาวุธแล้วจีนสนับสนุน เฮ้ยแล้วไทยให้มาตั้งอยู่ในพื้นที่ ประเทศไทยได้ยังไง แสดงว่าไทยสนับสนุน ว้าสนับสนุนจีนใช่ไหมอ้าว ฝ่ายตะวันตกก็จะเพราะว่าฝ่ายตะวันตกก็มีปัญหากับจีนอยู่แล้วจริงไหมประธานาธิบดีที่จะเปลี่ยนใหม่เนี่ยล่อเป้าหมายเลยคือจีนนั่นแหละใช่ไหมชัดเจนฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะมากระทบไทยฉะนั้นเราก็ต้องแสดงออกว่าเฮ้ยเราไม่ได้สนับสนุนต้องชี้เห็นว่าเรายืนอยู่ตรงกลางให้ได้ มันจึงเป็นภาระเราไงที่จะต้องผลักว้าออกจากพื้นที่ที่เรามีปัญหาว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นการลุกล้ำเข้ามาในเขตไทย อันนี้สงครามในประเทศเพื่อนบ้านแต่ส่งผลกระทบมากเลยไม่ว่าจะอาชญากรรมข้ามชาติแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายแล้วแน่นอนปั๊บเกิดเรื่องประมงอีกเห็นไหมจากเมียนมาจากตอนเหนือเอ้ามาตอนใต้อีกการเรื่องประมงที่เกิดปัญหาเนี่ยเพราะเมียนมาก็ตั้งข้อสังเกตได้จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเรื่องของชาวประมงจับกันสองวันก็ปล่อยคืนปล่อยคืนแต่ปัจจุบันนี้อ้าวทำไมติดเอาติดคุกไปหนักอาการหนักเลยสี่ปีลุกล้ำน่านน้ำสามปีแล้วก็เข้าเมืองผิดกฎหมายหนึ่งปีปั๊บเนี่ยแต่เนี้ยพอเรามองปั๊บเนี่ยเพราะเมียนมาเริ่มมองไอ้เรือประมงกลุ่มเรือประมงที่เข้ามาเนี่ยเลยน่านน้ำหรือไม่ยังไม่ได้บทข้อสรุปนะ เขาก็มองว่าเอ้ยลูกเรือมันเป็นพวกคนเมียนมานี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นี่เอ๊ะสุดท้ายมันเป็นลูกเรือประมงหรือมันเป็นพวกแทรกซึมมาบ่อนทำลายหรือมาหาข่าวหรือในเรือประมงนั้นขนอุปกรณ์อะไรมาเกื้อกูลกับฝ่ายต่อต้านรัฐไหมฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้จะถูกมองสองขาไม่ใช่ประมงอย่างเดียวกลายเป็นไปมองว่าเป็นเฮ้ยปรปักษ์กับคนของรัฐบาลเปล่านี่ไงมันเลยเป็นปัญหาเลย และตรงนี้มันจะทำให้เกิดการทำมาหากินของเราก็เป็นปัญหา เมียนมามันเป็นปัญหาอยู่แล้วว่าเป็นสงครามภายในของเขาแต่ของเราถ้าเป็นปัญหาเราเหนื่อยเลยจริงไหมเพราะมันกระทบเรื่องเศรษฐกิจชายแดนซึ่งมีรายได้มหาศาลเศรษฐกิจชายแดนมีปัญหาหมดทางตอนเหนือกับเมียนมาอ้าวสามจังหวัดชายแดนติดกับมาเลเซียก็มีปัญหาอีก ฉะนั้นตรงนี้ถือว่าอาการหนักนะและเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าข้างหลังน่ะมันเป็นเรื่องของมหาอำนาจ ตรงนี้ล่ะและยิ่งพอประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเหนื่อยแน่ เพราะว่าชัดแล้วเอ้ยประเทศไหนที่ได้เปรียบดุลการค้าเจอภาษีขึ้นอ่ะประเทศไหนที่งบกลาโหมไม่พัฒนาจริงๆเนี่ยก็พูดว่าไอ้คำว่าไม่พัฒนาเนี่ยเฮ้ยเพิ่มงบอาวุธมาซื้อ สหรัฐเราก็อยู่ในเกณฑ์กำลังล่อแหลมเพราะเราจะซื้อฝูงบินจริงไหมทั้งกิฟเพนของสวีเดนแล้วก็ เอฟ สิบหก กำลังอยู่รอยต่อว่าจะจะยุติที่กิฟเพนอ้าวเปรียบประธานาธิบดีสหรัฐเริ่มส่งคำรามมาอีกแล้วอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันจะกระทบหมด แล้วโดยเฉพาะประเทศของของเมียนมาเนี่ยเราต้องเคารพฉันทามติ ของอาเซียนไม่พอวันก่อนเราก็ต้องประชุมนอกรอบกับรัฐมนตรีประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับเมียนมาไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นบังกลาเทศไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นลาวและตัวไทยกันเองเนี่ยใช่ไหมเพราะเราต้องแสวงหาทางออกตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่าไปนึกว่าเฮ้ยมีปัญหาเฉพาะกับว่า ในนั้นตรงนี้เราต้องมองเลยเพราะว่าเราจะถูกมหาอำนาจมาป้ายสีเราได้ว่าเอ้ยคุณปล่อยให้กองกำลังข้ามชาติซึ่งจีนสนับสนุน แถมมาค้ายาเสพติดอีกนะแล้วก็มาอยู่แสดงว่าไทยสนับสนุนใช่หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วส่งผลกระทบเลยนะเพราะว่าภาพใหญ่ของทาง geopolitics แล้วก็นโยบายต่างประเทศของมหาอำนาจเนี่ยมันส่งผลกระทบในเรื่องความมั่นคงและเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ครับ
Worst case ที่สุดที่รัฐบาลต้องระวังให้ดีคือ
ตรงนี้ต้องรีบยุติปัญหาโดยเร็ว
ฮะ
ในเรื่องของว้าแน่นอนเขตแดนเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ว้าเนี่ยเขาบอกไม่ไม่ใช่พื้นที่เขาอยู่แล้วล่ะเขาก็จะบอกว่าเพราะเขาอยู่ในเมียนมาแต่เมียนมาก็บอกกับเราเหมือนกันว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยก็ไม่เคยมีอิทธิพลก็ไปตรวจสอบปักหลักเขตกันได้จริงไหมอ่ะแต่เราสามารถเอาใกล้ๆก่อนเฮ้ยปีที่ผ่านมาคุณเคยตั้งฐานอยู่ตรงนี้จุดนี้ แผนที่ทางอากาศที่มีถ่ายรูปไว้เฮ้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยคุณล้ำมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเอ๊ะมันน่าจะล้ำเข้ามาเขตเราแล้วนะ อันเนี้ยยังไงคุณต้องถอยออกไปก่อน แต่การที่เราจะพูดด้วยวาจาเนี่ยการเจรจาเนี่ยมันมีระดับท้องถิ่นระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศระดับท้องถิ่นกับภาคเนี่ยเป็นเรื่องของทางทหารฝ่ายความมั่นคงต้องคุยกับว้าแต่ต่างประเทศเนี่ย ระดับประเทศก็คือกระทรวงต่างประเทศต้องคุยกับรัฐบาลกลางเมียนมาแล้วจริงๆคุยกับรัฐบาลกลางเมียนมาไม่ก็ว่าไม่พอนะ อาจจะต้องคุยกับจีนด้วย ที่มาบังคับวิถีเมียนมาว่าเฮ้ยไม่ได้ แล้วว้าตรงเนี้ยคุยปากเปล่าก็ไม่ได้นะเราต้องแสดงออกในการโชว์พละกำลังของเรา show of force โชว์กำลังของเราที่พร้อมจะเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนและพร้อมที่จะต่อกรกับว้าบอกเฮ้ยไม่ได้ถอยไป ตรงเนี้ยเราต้องแสดงออกด้วยฉะนั้นการฝึกวงรอบตามประจำปีอะไรเนี่ยเราก็ต้องอาจจะเปลี่ยนพื้นที่มาให้เผชิญหน้าเขาหน่อยเป็นการฝึกซ้อมรบเพื่อเห็นว่าเอ้ยเราเอาจริงนะตรงเนี้ยมีความสำคัญมากถ้าเราไม่แสดงออกตรงเนี้ยเราอาจจะถูกแปลความตีความว่าเฮ้ยเป็นพวกเดียวกับ ทางกองกำลังติดอาวุธที่เป็นฝ่ายจีนแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดือดร้อนแล้วมันจะเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ ข้างหลังก็ปัญหาเรื่องยาเสพติดอีกซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราใช่ครับ
บทบาทของคุณทักษิณนะฮะ
ครับ ตอนนี้บทบาทท่านทักษิณเราจะเห็นเลยท่านเคยที่ประสงค์จะแสดงใช่ไหมไปชนกับคุยชนกลุ่มน้อยให้เป็นตัวแทน
อืม อืม
และสุดท้ายก็วงแตกมันก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วพลังท่านไม่เหมือนในอดีต
อืม
ท่านมีความสัมพันธ์กับผู้นำทหารทางพม่าก็จริงแต่กับชนกลุ่มน้อยกับที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มีพลัง พอมาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในอดีตท่านมีพลังแต่พอตอนนี้ท่านจะเป็นตัวแทนอันวาอันวาก็ตั้งแบบทางอ้อมเพราะว่าจะเป็นผู้นำอาเซียนก็จะตั้งเป็นที่ปรึกษาอาเซียนก็เจอฝ่ายค้านของรัฐบาลมาเลเซียและอดีตผู้นำมาเลเซียซัดอันวาซะอีกเห็นไหมอันเนี้ยมันก็เป็นตัวบ่งชี้และขณะเดียวกันเนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าทางอันวาจะเชิญท่านทักษิณคุยกับปราบาโวนะครับประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซีย
อืม
ที่ต่างประเทศข้างนอกนะแต่ข่าวล่าสุดท่านทักษิณก็ออกมาบอกแล้วเฮ้ยถ้าจะมีการคุยก็ต้องคุยในประเทศก็แสดงว่าท่านทักษิณก็ติดข้อจำกัดอีกการที่จะขออนุญาตนอกประเทศเพราะยังมีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ค้างติดสลัก ปักหลังอยู่เห็นไหมแต่ชี้เห็นเลยเพราะข่าวที่ออกมาเนี่ยท่านเคยขออนุญาตไปน่าจะสองหรือสามครั้งแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ออกก็แสดงว่าเห็นไหมท่านก็มีข้อจำกัดเพราะว่า สุดท้ายทุกคนเนี่ยก็รู้ตรงกันแต่ท่านคือแค่ผู้แสดง <laughs> มันอยู่ที่ผู้กำกับ ใช่ไหมถ้าเป็นผู้กำกับจริงเนี่ยก็ต้องเองก็ต้องออกไปได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย มันมันมีเหตุผลเพียงพอได้แต่ว่าไม่ได้ก็แสดงให้เห็นว่า มันมีการที่ว่าถูกกำกับกันอยู่ตลอดเวลาใช่ครับ
ถ้าถ้าประเมินภาพเป็นสถานการณ์ความตึงเครียดเป็นสีนี่มันคือสีแดงเลยไหมฮะ
สถานการณ์อันนี้จริงๆเนี่ยถึงสีแดงแล้วนะ
ฮะ
เพียงแต่ว่ามันเกิดการเขาเรียกไม่เปิดการปฏิบัติการข่าวสารสื่อออกไปให้เห็น แต่ในภาวะการตอนนี้ จากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กับสมรภูมิในแต่ละสงครามเนี่ยซึ่งมหาอำนาจจะอยู่ข้างหลังหมดไม่ว่าจะรัสเซียยูเครนอยู่แต่รัสเซียก็อยู่พอมาสมรภูมินี้รัสเซียก็อยู่อยู่ดี
อืม
เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเมียนมามันก็เป็นของรัสเซีย
อืม
แล้วก็สนับสนุนแล้วก็ของจีนด้วยจีนก็แต่แรกอยู่สองทางแต่สถานการณ์ตอนนี้เอ้ต้องเริ่มมาน้ำหนักจะให้รัฐบาลทหารเมียนมาเหมือนกันเพราะเจอตะวันตกเจออเมริกันจะ
อืม
นั่นมานี่จีนก็ต้องเนี่ยจีนก็ภาวะผวังเพราะรัฐฉานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ว่าเขาต้องมีท่อก๊าซท่อน้ำมันผ่านออกมา มาออกทางทะเลทางรัฐยะไข่ทางเบงกอลใช่ไหม จากไอ้ ไอ้จากบ้านของเขาตอนนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกว่า ไอ้รัฐยะไข่อารากันชนกลุ่มน้อยก็มีอิทธิฤทธิ์อีก
อืม
รัฐบาลทหารเมียนมาก็บ้อท่าถ้าจะถูกกุมสภาพจีนก็ต้องคุยทั้งสองฝ่ายเพราะไม่งั้นกลัวจะบ่อนถูกบ่อนทำลายไอ้ท่อก๊าซท่อน้ำมันเห็นไหมที่มาจากคุนหมิงอ้าว
อืม
มันก็เลยผะอืดผะอมกันไปหมดแต่จีนก็ต้องคำรามฮึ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 มเพราะถ้าจีนออกเบงกอลได้แน่นอนมาออกทะเลของไทยตรงมอตมะตรงอันดามันได้นี่ไงเพราะตรงเนี้ยที่พอเรามาเกิดปัญหาทางอันดามันเนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเมียนมาก็ต้องระวังเพราะว่าที่จะออกทางเบงกอลเนี่ยมีปัญหาข้อจำกัดแล้วอ่ะถ้ามาออกข้างล่างมีข้อจำกัดอีกนะเสร็จเลยประเทศก็
อืม
ทางออกทำมาค้าขายไม่ได้เพราะติดทางเหนือก็ไม่ได้แล้วกับจีนมาติดจะมาค้าขายกับไทยทางซีกตะวันออกเขาติดตะวันตกไทยเนี่ยก็ดันมามีปัญหากันอีกแล้วฉะนั้นเมียนมาเนี่ยมันแทบจะเหลือรัฐบาลกลางเนี่ยเป็นไข่แดงอะแต่ไข่ขาวแทบไม่มีอิทธิพลเลยใช่ครับ
อืม ครับเออพี่พี่แมวครับปิดท้าย
ครับ
geopolitics ทั้งโลกเลยปีหน้ามันน่าห่วงขนาดไหนฮะ
ครับ น่าห่วงมากเลย geopolitics เนี่ยเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงผู้นำและสมรภูมิสงครามเนี่ยเราจะต้องดูเพราะนโยบายของสหรัฐเนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่พระเอก แต่ตอนนี้เราดูทรัมป์ว่าในมกราเนี่ยจะดำเนินการได้จริงว่าต้องยุติสงครามของ รัสเซียยูเครนจริงไหมและจากนั้นแต่แปลกนะพอสมรภูมิอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยกลับไม่ค่อยพูดถึง เห็นไหมแต่เพราะอะไรมันเกี่ยวกับรัฐพันลึกอีกนะที่อเมริกาเพราะรัฐพันลึกของอเมริกาเจ้าของเงินเนี่ยมันคือคนยิว เห็นไหม <laughs> เราจะบอกว่าเขาไม่มีนะเขามีแต่ว่าเขาเขามีความแยบยลมีน้ำหนักอะไรมากกว่าเรา แต่รัสเซียเนี่ยไม่งั้นก็จะแบกภาวะไม่ไหวที่เจอแต่ความยุ่งยากสงครามอาจจะหยุดได้แต่การเจรจาและรูปแบบการที่ดำเนินกลยุทธ์ต่างๆจะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปที่เลิกยากเพราะอะไร เพราะแน่นอนตอนนี้ทั้งสองฝ่ายทั้งยูเครนและรัสเซียต่างพยายามกินพื้นที่เพื่อว่าพอทรัมป์มาประกาศหยุดปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ใครได้พื้นที่ไว้ก็ไอ้พื้นที่นี้ต้องรัสเซียจะบอกพื้นที่ที่ยึดได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเป็นของผมแต่หัวใจหลักของรัสเซียเนี่ยอยู่ที่ว่าต้องไม่ให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แต่จุดหลักของยูเครนก็บอกว่าผมต้องเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ อ่าให้เกิดข้อจำกัดใช่ไหมเพราะรัสเซียไม่ต้องการเผชิญหน้ากับนาโต้ตรงๆถ้าถ้ายูเครนมาเป็นเพราะว่าหลังยูเครนมันเป็นนาโต้หมดไม่ว่าจะโปแลนด์เยอรมันไล่ไปหมดตอนทางปีกตะวันตกเฉียงเหนือก็เป็นนาโต้ไปหมดแล้วฉะนั้นรัสเซียเนี่ยไม่งั้นติดกับนาโต้ก็เสร็จเลยเพราะว่านาโต้มาตราห้าของเขาเนี่ยของสนธิสัญญานาโต้เนี่ยเขาระบุเลยว่าเอ้ยถ้าประเทศเขาถูกรังแกเนี่ยเขาจะต้องร่วมมือจับมือสู้กันได้ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ฉะนั้นเราต้องดูทางมหาอำนาจ geopolitics ตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหามาทางภูมิภาคเราสนามย่อยนะอาการหนักจริงๆทะเลจีนใต้แปซิฟิกอีกมันถึงเกิดอินโดแปซิฟิกเป็นกลุ่มก้อนเพื่อจะต้องเผชิญอีกแล้วตอนนี้แม้กระทั่งสงครามแปลกใช่ไหมรัสเซียยูเครนอ้าวเกาหลีเหนือยังโผล่ไปส่งกำลังไปช่วยไอ้รัสเซียเลยแล้วก็ตายกันเป็นเบือเพราะว่าหน้าตาเกาหลีเหนือมันมันมองปั๊บก็รู้เป็นศัตรูแล้วจริงไหมอยู่กันไม่น่าเป็นฝรั่งเนี่ยหน้าตามันมันออกและแถมความไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศอีก แต่มันเห็นเลยมันจะยุ่งมันส่งผลกระทบมาหมดแล้วก็มาที่ทะเลจีนใต้แล้วก็มาสมรภูมิ ไอ้เมียนมาเรามันเหมือนคล้ายๆว่าเป็นสงครามภายในเมียนมาแต่จริงไม่ใช่แล้วปรากฏว่าข้างหลังมันคือจีนและพี่ใหญ่สหรัฐสหรัฐไม่อย่างเดียวนะมันรวมทั้งมีทั้งญี่ปุ่นทั้งอังกฤษเพราะว่าเป็นประเทศที่มีการลงทุนในนี้มากออสเตรเลียเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นหมวกร่วมกันเลยฉะนั้นบทบาทของประเทศไทยเนี่ย ต้องผนึกกับอาเซียนต้องเป็นกลุ่มก้อนเพราะอินโดแปซิฟิกเขายังต้องผนึกกันไงเพราะกลัวที่จะลุกลามทาง ไอ้ทางไต้หวันจริงไหมตอนเนี้ยซึ่งก็หงุดหงิดมากจีนหงุดหงิดอเมริกันมากที่ไปสนับสนุนงบในการเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ในการฝึกของไต้หวันเห็นไหมมันจะมีการเผชิญหน้าตลอดและไอ้ตรงเนี้ยอิทธิพลมันมาถึงเราหมด ทั้งจีนเนี่ยที่ว่าจะยิ่งใหญ่จีนก็เจอสหรัฐ บีบทางเศรษฐกิจขึ้นภาษีภาษีไปจับกลุ่มบริกไอ้กลุ่มบริกก็โดนอเมริกาโต้ตอบอีกแล้วเอาจะขึ้นอ่ะไทยเพิ่งจะเข้าไปด้วยเองติดปัญหาอีกฉะนั้นตรงเนี้ยต้องยอมรับเลยจากภูมิรัฐศาสตร์ไอ้ geopolitics ของโลกเนี่ยส่งผลกระทบถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความพร้อมในทั้งมิติความมั่นคงการต่างประเทศเศรษฐกิจนะเหนื่อยเลยเพราะมันสัมพันธ์กันหมด ใช่ไหมพอสมมติเนี่ยเราเป็นประเทศที่ถูกขึ้นบัญชี ในเรื่องว่าได้เปรียบภูมิค้าเอาขึ้นภาษีมันก็มีปัญหาเรื่องการส่งออกเราเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเหมือนกันอ้าวเฮ้ยเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ไอ้งบมึงน้อยไปเพิ่มไอ้เงินเราก็น้อยอยู่แล้วมาบังคับไปเพิ่มไปซื้ออาวุธสหรัฐอีกอย่างเงี้ย มันก็เป็นปัญหาไปหมดฉะนั้นถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่มีความแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญเนี่ยประชาชนเนี่ยเหนื่อยเลยใช่ครับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นคงความสงบเรียบร้อยใช่ครับ